สวัสดีครับ อยู่กับบุ๊กนะครับในเพจ Asia Booking Live Thailand นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลเช่นเคยนะครับผมมาข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับล่าสุดครับเจดอนซานโชนะครับตอนนี้ก็มีข่าวเรียกว่าคือไม่หยุดไม่หย่อนเลยทีเดียวนะครับก็ล่าสุดนะครับก็เป็นดอร์ทมุนด์นะครับที่พร้อมจะอ้าแขนรับครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นนะครับน่าจะอยู่ในรูปแบบที่เขาเรียกว่ายืมตัวมากกว่านะครับก่อนที่จะซื้อขายขาดนะครับและทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแมนยูก็ต้องร่วมจ่ายในค่าเหนื่อยของเจดอนซานโชด้วยนะครับในกรณีแบบนี้นะฮะก็เรียกว่าแมนยูก็ไม่มีทางเลือกนะครับผมแล้วก็เชื่อว่าดอร์ทมุนด์ก็น่าจะคว้าตัวซานโชไปได้เช่นกันนะครับ อย่างที่บอกครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีข่าวค่อนข้างเยอะนะครับว่าจริงๆแล้วนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็หวังว่าจะให้ซานโชเนี่ยออกมาขอโทษเทนฮากเช่นกันนะครับเพราะว่านักเตะทุกคนก็มองว่ากรณีแบบนี้เนี่ยซานโชเป็นคนที่ผิดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับซานโชก็แสดงพฤติกรรมออกมาอย่างแน่ชัดเหมือนกันว่าตัวเขาเองจะไม่ยอมลดหย่อนให้ตัวเทนฮากเหมือนกันแล้วก็ใจไม่ได้อยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือก็ต้องเรียกว่าย้ายแหละครับผมก็เป็นดอร์ทมุนด์นะครับที่ดูแลมีวี่แววมากที่สุดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออย่างที่บอกครับมันต้องเป็นเรื่องของที่การเงินที่สมเหตุสมผลนะครับแล้วก็แมนยูอาจจะต้องยอม ที่จะต้องจ่ายค่าเหนื่อยร่วมด้วยนะครับผมอันนี้ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับในกรณีของซานโชนะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผม โอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับผมอ่าก็เป็นเรื่องของลีโอเนลเมสซี่ดีกว่านะครับเออนี่ผมก็อยากอยากเล่านะครับคืออ่ามีข่าวค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับว่าหลังจากที่จบฤดูกาลไปนะครับในลีกของอเมริกานะ ยู เอส เอ นะครับก็มีข่าวนะครับออกมาว่าเมสซี่อาจจะถูกดึงตัวกลับไปเล่นในลีกชั้นนำนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ เมสซี่นะครับก็ก็มีข่าวมาแล้วนะครับว่าตัวเขาเองจะไม่ย้ายไปไหนนะครับแล้วก็ยังคงเล่นให้กับอินเตอร์ไมอามี่เช่นเดิมนะครับต่อให้จะปิดฤดูกาลแล้วก็ตามนะครับผมซึ่งก็จะมีข่าวที่ คล้องกลับมาว่าจะเริ่มมีนักเตะชั้นนำหลายคนเข้ามาอินเตอร์ไมอามี่นะครับแล้วก็เมสซี่ก็เป็นตัวสำคัญครับในการที่จะชักจูงนะครับตัวนักเตะระดับท็อปนะครับเข้ามาสู่ทีมนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เมสซี่แสดงมาชัดเจนนะครับว่าเขาไม่ย้ายไปไหนครับแล้วก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าอินเตอร์ไมอามี่นะครับจะได้นักเตะที่ระดับแบบท็อปซูเปอร์สตาร์นะครับเข้ามาสู่ทีมในไม่ช้านี้ครับก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับอินเตอร์ไมอามี่ครับผม
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
มาที่ข่าวต่อไปเลยนะครับผมตอนนี้ยูเวนตุสครับตอนนี้กำลังจับจ้องนะครับที่จะคว้าตัวคาลวินฟิลิปนะครับ มิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับฟิลิปเนี่ยจริงๆแล้วย้ายไปแมนซิตี้นี่ก็ค่อนข้างที่จะ นานพอสมควรแล้วนะแต่ว่าอย่างที่เรารู้กันนะโอกาสของเขาค่อนข้างที่จะน้อยมากๆครับในการสอดแทรก ตัวจริงก็ตามหรือแค่เวลาที่จะได้ลงเล่นนะครับก็ค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็เป็นยูเวนตุสครับที่พุ่งเป้าไปนะครับแล้วก็หวังว่าจะได้คว้าตัวนะครับคาวินฟิลิปนะครับผมไปนะครับส่วนตัวผมเองนะผมเชียร์ยูเวนตุสมากนะเพราะเอาจริงๆผมค่อนข้างชื่นชอบนะนักเตะคนนี้นะครับคือคาวินฟิลิปเนี่ยตอนที่เล่นอยู่กับลีดใช่ไหมครับแล้วก็ได้ติดทีมชาติอังกฤษนะครับเขาก็ค่อนข้างที่จะแผ่วๆพอสมควรนะครับแล้วก็เป็นแมนซิตี้นะครับที่ซื้อเข้าไปนะแต่หลังจากที่แมนซิตี้ซื้อเข้าไปบอกเลยว่าโอกาสลงเล่นของเขาน้อยมากๆนะครับยังไงก็ตามนะก็หวังว่ายูเวนตุสนะครับจะสามารถคว้าเขาไปได้นะครับเพราะว่าผมก็มองว่าคาวินฟิลิปนี้น่าจะเป็นนักเตะที่มีฝีเท้าที่ดีนะครับแล้วก็ถ้าวันหนึ่งเขามีโอกาสได้ลงมากๆและยิ่งเป็นสโมสรใหญ่แบบยูเวนตุสนะครับเขาน่าจะมี โอกาสนะครับในเส้นทางอาชีพที่ดีขึ้นมากๆนะครับ สุดท้ายแล้วนะก็หวังว่ายูเวนตุสจะคว้าไปได้นะอันนี้เป็นเรื่องของส่วนตัวผมเลยนะนะครับผมก็ต้องติดตามกันต่อไปครับระหว่างยูเวนตุสกับ คาวินฟิลิปครับผม โอเคมาที่ข่าวต่อไปนะครับผม ฟาโจลี่ครับพูดถึงยูเวนตุสเมื่อกี้นะก็เป็นฟาโจลี่ครับล่าสุดนะครับที่มีกรณีของการที่เล่นพนันนะครับแล้วก็น่าจะโดนแบนยาวพอสมควรนะครับผมแต่ทั้งนี้นะครับสโมสรยูเวนตุสนะครับก็ออกมานะครับปกป้องนะครับแล้วก็พร้อมที่จะให้โอกาสสำหรับนักเตะคนนี้นะครับสำหรับฟาโจลี่นะครับก็คือ ดูแลนะครับในเรื่องของค่าเหนื่อยต่อไปนะครับแล้วก็ยังมองว่าฟาโจลี่เนี่ย ยังคงเป็นนักเตะที่อยู่ในแผนการเล่นนะครับต่อให้อาจจะถูกแบนไปสักระยะใหญ่ๆนะครับแต่ว่าก็ยังคงอยู่ใน แผนการเล่นของเขาอยู่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของนักเตะนะครับแล้วก็ต้องดูต่อไปนะทั้งนี้ทั้งนั้นครับกรณีนักเตะเกิดแบบนี้เนี่ยก็จะมีการเรื่องของแบบ มีหมอนะครับเข้ามาช่วยด้วยนะครับในเรื่องของการที่นักเตะติดการพนันอะไรอย่างเงี้ยเป็นกติกาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่ยูเวนตุสออกมาพูดอย่างชัดเจนแล้วก็ พร้อมสนับสนุนนักเตะของเขานะครับต่อให้ทุกอย่างมันยืนยันชัดเจนแล้วว่าฟาโจลี่ ทำผิดนะครับในเรื่องของการเล่นพนันนะครับแต่ว่ายูเวนตุสนะครับก็พร้อม support นะครับแล้วก็รอวันที่เขาจะกลับมานะครับผม โอเคมาที่ข่าวสุดท้ายเลยนะครับก็มีอีกคนนึงนะครับก็คือ โตนาลี่นะครับก็เป็นนักเตะของนิวคาสเซิลนะครับก็โดนกรณีเดียวกันเลยครับก็คือเรื่องของการพนันนะครับแล้วก็น่าจะเกมที่จะเจอคริสตัลพาเลซเนี่ยน่าจะเป็นเกมส่งท้ายแล้วนะครับก่อนที่ทางฟีฟ่าเขาจะตัดสินนะครับว่าทำโทษ แบนยังไงนะแต่ที่แน่ๆครับถ้าหลักฐานเพียงพอนะก็โดนแบนยาวเช่นกันนะครับผมก็น่าจะเป็นเกมสุดท้ายสำหรับโตนาลี่กับนิวคาสเซิลนะครับผมก็อันนี้ก็ติดตามกันต่อไปครับว่าอนาคตของนักเตะคนนี้อายุเพิ่งยี่สิบสามปีเท่านั้นนะแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับสำหรับ นักเตะคนนี้นะครับในกรณีที่ยังเล่นอยู่ในนิวคาสเซิลเพราะอย่างที่รู้กันครับต้องบอกตรงๆว่าตอนนี้นิวคาสเซิลเป็นอภิมหาอำนาจนะเจ้าของสโมสรนี่เขาเรียกว่าเงินถุงเงินถังนะครับเพราะฉะนั้นการที่เสียนักเตะคนคนหนึ่งไปเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับในกรณีที่จะซื้อใครเข้ามาแทนนะครับผมแล้วติดตามต่อไปนะครับในกรณีของโตนาลี่นะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับข่าวสารในวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะครับ Asia Bookie Live Thailand นะครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ